ทุกครั้งก็คือคนแป้งทุกครั้งด้วยอ่าแล้วทีนี้เนี่ยวิธีกดการหยอดนะวิธีกดกับเขย่าหยอดแป้งเหมือนกันหยอดแป้งเท่ากันผมจะไม่สาดแป้งแบบนี้
คนแป้งก่อน อืม
เพราะมันเปลืองแป้งบางครั้งมือใหม่กะแป้งไม่ถูกอ่า
อืมอืม
หยอดเหมือนกันกดกับเขย่าหยอดเท่ากันคือแบบนี้ เห็นไหมแค่นี้นะเห็นไหม แค่นี้ เห็นไหมแค่นี้พอ เห็นไหมแค่นี้ อ่าพอ พอเสร็จแล้วนะ พอหยอดแบบนี้แล้วเห็นไหม จับ ออกมา ยก เขย่าร่อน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 เองซ้ายขวานิดนึงร่อนแค่นี้พอ เห็นไหมให้แค่นี้ อ่ะเอาตัวหน้ามา
อะไรนะ
เอาตัวนี้คุยต้มมาตัวหน้ากะทิพอหยอดเสร็จปุ๊บ
อ๋อตัวนี้
แล้วก็เขย่าแป้งเสร็จแล้วปั๊บเราก็หยอดตัวหน้า
ใส่หน้าเลยเลย
หน้าทันทีเลยนะให้เต็มพอดีแบบนี้ ให้เต็มพอดีอย่างนี้ เห็นไหมเขย่าแป้งเสร็จปั๊บให้หยอดตัวหน้าตามทันทีนะอย่าช้า
ทันที
อ่าถ้าช้าเนี่ยแป้งจะแห้งพอแป้งแห้งปุ๊บทีเนี้ยทำให้หยอดตัวหน้าไม่ทัน ทีนี้ขนมครกก็จะแยกกันสองชั้นเป็นสองชั้นระหว่างตัวแป้งตัวหน้า
เราเขย่าขวดก่อนไหมก่อนยัง
เขย่าเขย่า อ่าแค่นี้พอไหมเสร็จแล้ว
แล้ว